สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ยายนามาพูดเรื่องไอ้ จดไอ้บุตรบุญธรรมนะคะ สำหรับเมียฝรั่ง ที่จะเอาลูกมาจากเมืองไทย มาเมืองนอกเนาะ หรือว่าอยู่เมืองไทยก็แล้วแต่ ส่วนยายนาก็เอาประสบการณ์ของตัวเองที่ลูกชายตัวเองลูกตัวเองที่จดบุตรบุญธรรมเนาะ ลูกชายมาตั้งแต่อายุยังเล็กมาก8 ขวบ ทีนี้ก็ อยากจะจดเป็นบุตรบุญธรรมแต่ทำไม่ได้ เพราะว่า เด็ก ไทยอยู่ในความดูแลของ มารดาก็จริง แต่ ต้อง สามีพ่อคนไทยสามีคนไทยจะต้องเป็นคนเซ็น ยินยอม ถึงจะทำได้ยายนาพูดชอบพูดติดอานะขอโทษ <laughs> ขอโทษ แต่มันก็ทำไงมัน automatic เนาะ <laughs> ทีนี้ก็ ทำไม่ได้ค่ะ ก็เลยต้อง ที่เมืองนอก เด็ก สามารถทำเองได้ กับ บิดา ฝรั่งได้แต่ทำที่นี่คืออายุ18ปี18ปีแต่ก่อนยายนาคิดผิด ลูกตัวเองทำตอนอายุ18ปีค่ะ ใช้ ไป จดเป็นบุตรบุญธรรม ของสามีเรียบร้อยตั้งแต่ตอนอายุ18ค่ะ ส่วนที่เมืองไทยถ้าจะทำได้ ถ้าจะ ไป จดเป็นบุตรบุญธรรมถ้าพ่อของเขาไม่ยินยอมเนาะก็ทำจดสามารถจดได้ตอนอายุ20ปีนะคะ ส่วนทางที่ว่าเพื่อนบางคนเขาก็กลัวว่าพอจดเป็นบุตรบุญธรรมของฝรั่งแล้วเราจะเสียเปรียบอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่หรอกค่ะมันไม่เป็นไรหรอกค่ะ ส่วน ของลูกของยายนานี่ทำตั้งแต่อายุ18ปีก็ แต่ทีนี้พอหลังจากทำเสร็จเนาะ นามสกุลใช้นามสกุลของบิดาฝรั่ง คือใช้นามสกุล ได้ แล้วเราต้องไปเดินเรื่องที่เมืองไทยเพื่อเปลี่ยนนามสกุลถ้าจะเปลี่ยนนะคะ ของยายนาทำมาแล้วแต่ทำไม่ได้สักอย่างที่เมืองไทย เดี๋ยวจะเอาใบไอ้นู่นใบไอ้นี่ ไปขึ้น สถานทูตไป ไปอะไรมันหลายอย่างแต่ยายลืมแล้ว ทำทุกอย่างเสร็จผ่านเสร็จอะไรเสร็จสแตมป์เสร็จทุกอย่างแปลภาษา เป็นภาษาไทยเพื่อไปขึ้นอำเภอทำ ก็ทำไม่ได้ค่ะ ไม่รู้เขาจะต้องการใบเอกสารอะไร จนเหนื่อยแล้วเอาไปมาก็เลยลูกชายก็เลยใช้สองนามสกุลคืออยู่เมืองไทยใช้นามสกุลไทย พอมาที่นี่ก็ใช้ ทางนี้แล้วก็ ถือพาสปอร์ตคือสอง สัญชาติ ลูกชายเนาะแต่ส่วนถ้า เพื่อนๆคนอื่น จะเป็นยังไงก็ไม่รู้เนาะแต่ของยายนาก็ จนขี้เกียจเดินเรื่องแล้วเดินเรื่อง พอไอ้นั่นก็บอกว่าให้เราไปนู่นนี่เราทำสแตมป์มาหมด พอกลับมาทางอำเภอเรา ไม่รู้อีท่าไหนเอาไปมาก็เปลี่ยนสัญชาติไอ้นี่ เปลี่ยนนามสกุลตามพ่อฝรั่งไม่ได้ ตกลงก็เลยลูกก็เลยต้องใช้สองนามสกุล คืออยู่เมืองไทยใช้นามสกุลไทยพอมาเมืองนอกใช้นามสกุลเมืองนอก ที่ว่า ส่วนเรื่อง ไอ ที่ลูกเขาอยากเปลี่ยนเนาะแต่เราอยากจะถือยังไงก็ได้ แต่ ลูกเนี่ยเขาอยากเปลี่ยน ด้วยตัวเขาเองด้วยเขาอยากเปลี่ยนนามสกุลตามพ่อเขา พ่อใหม่เขา เพราะว่าเขาอยู่ที่เมืองนอกเขา ก็แบบที่ว่าคืออย่างว่าเนาะตามภาษาเด็ก คือเวลาเราไปพักโรงแรมไปเที่ยวที่ไหนอะไรอย่างนี้เราพักโรงแรมเราก็ พ่อแม่ ใช้นามสกุลทางนี้พ่อกับแม่ แล้วทีนี้ ถ้าไปกับยายด้วยยายก็นามสกุลเหมือนกันหมด มีลูกชายคนเดียวมีลูกคนเดียว ก็ใช้นามสกุลไทยอย่างเงี้ยแล้วเวลาเรากลับเมืองไทยตอนยังเด็กก็มีปัญหาอยู่ก็คือเวลาเราจะมาเมืองนอกก็ต้อง มีเอกสารกำกับแปลเป็นภาษาทั้ง ของไอเยอรมันเพราะว่ายายนาอยู่ประเทศเยอรมันเนาะ ก็ต้องแปลเป็นภาษาเยอรมัน เด็กนี้ อยู่ในความดูแลของมารดา ถึงจะได้เอาเด็กมาเมืองนอกได้นะคะ ถ้าตอนนี้สมัยนี้ก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าเด็กแต่ก่อนลูกมันยังเล็ก ปีละครั้งกลับไปเมืองไทยแต่ละครั้งก็ จะต้องมีใบกำกับอันนี้มาตลอดค่ะ แล้วก็ต้อง ใบที่แปลเป็นภาษาเยอรมันก็ต้องมีสแตมป์ ของคนที่ของคนแปลเนาะ ต้องผ่านสแตมป์ว่า ถูกต้อง ไม่ใช่ว่าแปลแล้วเราก็มาผ่านได้ไม่ได้ จะต้อง มีสแตมป์อะไรนี่แหละ <laughs> ยายนาขอโทษนะยายนาลืมมันนานหลายปีดีดักแล้วตอนนี้ลูกก็29 30แล้วก็เลยขอโทษทียายนาจำไม่ได้แล้ว <laughs> จำได้แต่ว่าตอนนั้นจะมีปัญหาทุกครั้ง ลูกก็เลยเขาก็อยากจะเปลี่ยนเนาะแต่ทีนี้ก็ เดินเรื่องที่ เมืองไทยเดินเรื่องที่เมืองไทยกับพ่อคนไทยเขา ก็เลยเขาไม่ยอม ก็เลยต้องรอจนกว่า ลูกอายุได้18ขวบ18ปี18ปีที่เยอรมันนี่คือเด็กอายุ18ปีคือ รู้นิติภาวะแล้วแต่ถ้าทางเมืองไทยเราคือ20ปี พออายุ18ปีปุ๊บลูกก็จัดการทำของเขาเองเลย เขาก็ ไป พากันไปทำกับพ่อ ก็เราก็ไปด้วยแหละแต่เราก็ลืมแล้วแหละแต่รู้จักแต่ว่าไปนั่งอยู่ ไปทำ ไอ ไปเขียนเอกสารอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนเป็นทำเป็นบุตรบุญธรรมแล้วก็จากนั้นก็ ใช้นามสกุลพ่อเขาหมดเลย ที่เยอรมัน ก็ อย่างว่ามีแค่นี้แหละเรื่องของยายนาที่ว่า ดังหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะก็ยายนาก็พยายามพูดดังมากๆนะปกติยายนาจะพออยู่เยอรมันนานก็สงสัยจะเป็นอย่างนั้นหรือยังไงก็ไม่รู้เพราะว่าอยู่ที่นี่ <laughs> บางครั้งยายนาก็ไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่ ถ้าพูดก็พูดถ้าอยู่คนเดียวพูด กับสามีหรืออะไรก็จะพูดไม่ค่อยดังมัน แต่นี่พยายามดังมากแล้ว <laughs> นะ ก็เผื่อเป็นประโยชน์เนาะแต่ เราไม่เสียเปรียบเราไม่ได้เสียเปรียบอะไรหรอกค่ะถ้าจดเป็นบุตรบุญธรรมฝรั่งก็ไม่ต้องไปกลัวหรอกค่ะ เพราะว่า ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ลูกเราก็จะได้รับสิทธิเหมือนกัน ในกรณีว่า พ่อฝรั่งเขาเสียชีวิตสาธุแต่ยาอันนั้นเถอะ <laughs> ยายนาไม่ต้องไม่อยากจะอย่างว่า ก็ แต่ในกรณี เมียฝรั่งบางคน จะไม่เหมือนกัน แต่ส่วนของยายนาที่มาจดเป็นบุตรบุญธรรมปุ๊บอะไรอย่างเงี้ย สามีนี่เขาจะเขียนไว้เลยในเอก ในใบที่รับรองบุตรเป็นบุตรบุญธรรมเขาจะเขียนทุกอย่างไว้แล้วว่าโอเคถ้าเขาเป็นอะไรไป แต่คนอื่นไม่รู้นะ ถ้าเขาเป็นอะไรไปนี่ เพราะว่าเขามีบุตรแล้วถึงจะเป็นบุตรบุญธรรมแต่เขาเป็นบุตรมีเป็นบุตรแล้ว แต่ในกรณีนี้คือหมายความว่าถ้ามีบุตรแล้ว สามี ถ้าเขาเป็นอะไรไป ทุกอย่างจะต้อง ถ้ากรณีมีสมบัติเนาะ ทุกอย่างก็ต้องแบ่งทั้งเมีย คือตัวเราแล้วก็ลูก เป็นที่เป็นบุตรบุญธรรมต้องแบ่งคนละครึ่ง แต่ทีนี้บางครั้งบุตรบุญธรรม หรือ บุตร ถ้าบุตรแท้มีลูกแท้ๆก็เหมือนกันก็จะเป็นก็ ลูกก็จะต้องแบ่งกันกับแม่เลี้ยงแม่ใหม่ แต่ทีนี้ เขาเขียนขึ้นเลยว่า มันจะมี กรณีนี้เยอะที่ว่าพอบุตรพอพ่อเสียชีวิต ทั้งบุตร ทั้งแม่แม่จริงหรือแม่ไม่จริงก็เอาเหอะทีนี้ บางที เด็ก ก็คืออยากเอาสมบัติเลย อยากเอาสมบัติเลยอยากแยกสมบัติอยากแบ่งขายอยากอะไรเลยทีนี้เขากลัวมีปัญหาทุกๆอย่าง เขาจะมอบเขาจะเขียนว่า ให้เมียก่อน สิทธิของเมียแล้วแต่เมียจะแบ่ง แค่นั้น แล้วแต่เมียจะแบ่งแล้วแต่ เมียจะแบ่งให้ลูกๆเท่าไหร่ แล้วแต่ลูกแล้วแต่เมีย สมบัติเขาจะเขียนไว้อย่างนั้นในกรณีของยายนานะคะ ส่วนเป็นบางเจ้าบางคนเขาก็จะเขียนอีกแบบหนึ่งก็แล้วแต่เนาะบางคนเขาก็ จนอายุมาก จนจะนั่นแล้วเขาจึงมาแบ่งเขียนกันแบ่งกันก็มี เหมือนของกรณีก็ของกรณีของ แม่ผัว แม่ผัวกับปู่ ก็เขียนเลยว่า มีลูก3 คนจัดการเขียนไว้เลยไม่งั้นเวลาปู่เสียชีวิตหรือ ย่าเสียชีวิตอย่างเงี้ย เดี๋ยวเด็กเดี๋ยว พ่อแบ่งให้พี่ให้น้องคนนั้นเยอะกว่าอะไรอย่างนี้เขาก็เลยพลานกันก่อนเลย ว่าเออ อันนี้ให้ใคร อันนี้ให้ใครเนาะ เออ ก็ไม่รู้เนาะ ก็เผื่อเป็นประโยชน์ยายนาก็เลย มาพูดว่า เห็นเพื่อนคนไทยบางคนก็จะ สามีฝรั่งอยากจดเป็นบุตรบุญธรรมเขาก็กลัวว่าจะเสียสิทธิอะไรอย่างนี้ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ ไม่เป็นไร ถึงจะใช้ สองไอ ไอ เป็นบุตรบุญธรรมทั้งฝรั่งทั้งคนไทยหรือยังไงก็ กฎหมายทางไทยอีกคงจะอีกอย่างหนึ่ง ยายนาก็ ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อเนาะโดนยาสลบก็3 ครั้ง อย่าว่าเลยเหอะ เออ หายใจไม่เข้าก็อีกครั้งหนึ่งก็เป็น4 ครั้งมันก็เลยเหมือนว่าบางคนตายคืนเนาะอย่าถือสาเถอะบางครั้งก็ลืม เออวันนี้ก็ ก็คงมีแค่นี้แหละ เผื่อมันเป็นประโยชน์ก็ต่อทุกคน ยายนาก็ หวังว่า คง <laughs> คงพอ ช่วยได้นิดๆหน่อยๆเนาะเออตามภาษายายนานั่นแหละปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อ เอาแค่นี้เนาะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ทั้งดูทั้งมาติดตามยายนามั่ง ถ้าไม่ชอบยายนาก็ผ่านๆไปเถอะไม่เป็นไรหรอก นั่นแหละ ก็แค่นี้เนาะ สวัสดีค่ะ โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ